สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้าบ่ว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะจ้าเพื่อนทั้งต่างประเทศในประเทศนะจ้าสวัสดีสุขุสุขคนนะจ้าก็เมื่อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่านะจ้าเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมนะจ้ามัดรวมสี่นอยเลยนะจ้าเนาะเผื่อมีผู้อยากเอาไปเล่นเฉพาะกิจนำกะเลยแอดเลยให้สี่นอยไปเลยนะจ้างวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะจ๊ะก่อนอื่นคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข มื้อนี้กะมาเบิ่งผลสรุปกันก่อนนะจ้า ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมแอดกะขอขอบพระคุณนะจ๊ะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะจ๊ะเดที่มาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดตลอดเลยนะคะเนาะขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า มาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบแปดกันเลยจ้า วันที่ยี่สิบแปด แอดก็ให้เป็นเฉพาะกิจนำเนาะจ้ะเนาะเฉพาะกิจเนาะจ้ะ สี่แปดสามเนาะจ้ะเนาะสี่แปดสาม สี่แปดสาม แปดสามเนาะจ้ะเข่าอยู่เนาะจ้ะเนาะเข่าตรงๆเนาะแปดสาม ส่วนส่วนสี่ก็เข้าในตารางวันเนาะจ้ะ เข้าในตารางวัน เก้าแปดเนาะจ้ะเก้าแปด เก้าแปดบ่มีเนาะหลุด เข่าตัวเด่นเนาะจ้ะเด่นแปดรูดวิ่งแปด ส่วนนอยพิเศษเนาะพิเศษแปดห้าสี่ แปดห้าสี่เข่าเด่นหาเนาะจ้ะเนาะ ฟันห้า ส่วนตัวเจาะเนาะจ้ะ แปดกับมาคือกันเนาะจ้ะแปดกับเข่าเด่นหาเด่นแปดคือกันเนาะจ้ะฟันห้า รูดวิ่งแปดเนาะส่วนตัวเจาะกับเข่าตรงๆเนาะจ้ะเนาะห้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่กับบ่มีเนาะจ้ะในนี้หลุดไปเนาะแต่ว่าในตารางวันมาเต็มๆเนาะจ้ะเจ็ดสี่เนาะเจ็ดสี่ หาสี่ก็มาคือกันเนาะจ้ะหาสี่ ผู้ใดมาจับได้นี่จะได้เจ็ดสี่กับหาสี่เลยเนาะจ้ะเนาะ ส่วน น้อยปกติเนาะจ้ะเนาะน้อยปกติ ศูนย์เก้าแปด เก้าแปดกับบ่มีเนาะจ้ะเนาะ หลุดไปเนาะส่วน ตัวเด่นก็มาเนาะจ้ะเด่น ศูนย์เด่นแปดรูดวิ่งศูนย์กับแปดเนาะจ้ะ สองศูนย์ สองศูนย์กับเขาเด่นศูนย์รูดวิ่งศูนย์เนาะจ้ะแต่ว่าตัวจอบ่มีเนาะหลุดไปเนาะ นอย วี ไอ พี เนาะจ้ะแปดศูนย์หก แปดศูนย์หก ก็หลุดเนาะจ้ะเนาะหลุดไปเนาะเพราะว่า ตัวเจาะบ่มีเนาะจ้ะเนาะมีแต่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปด เข้าเด่นคือเก่าเนาะจ้ะเข้าเด่นศูนย์ เข้าเด่นศูนย์แปดรูดวิ่งศูนย์ แปดคือกันเนาะจ้ะเนาะตัวแปดก็มาคือกัน เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็บ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะ สรุปกับเข้า นอยนอยพิเศษห้าสี่เนาะจ้ะแล้วก็ แล้วก็นอยเฉพาะกิจเนาะเฉพาะกิจแปดสามส่วนตัวเด่นศูนย์ห้าแปดมาเหมือนเลยเนาะจ้ะเนาะฟันห้ารูดวิ่งศูนย์แปดเนาะจ้ะในตารางก็มีเจ็ดมีสี่มีห้าเนาะจ้ะเนาะถ้าผู้ใดมาจับในนี่ก็จะได้เจ็ดสี่กับห้า เจ็ดสี่กับห้าสี่เนาะจ้ะเนาะหรือว่าจะนำไปรูดไปวิ่งเนาะจ้ะ แล้วแต่ความมักความชอบเนาะจ้ะเนาะ เฮาเดี๋ยวเฮามาตามต่อของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้ะก็ยินดีกับผู้โชคดีเนาะจ้ะสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะผู้เพิ่นมักรูดมักวิ่งเนาะจ้ะก็จะมีโชคมีลาภเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวจอก็มาหาสี่แปดสามตรงๆเนาะจ้ะ มาตามต่อของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้ะ ว่าจะมาเหมือนเดิมไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะมีตัวมักตัวชอบค่อยหยิบค่อยจับไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะ วันที่ยี่สิบเก้าตัวเด่นเนาะจ้ะ เด่นในกำลังวันเนาะก็จะให้เป็นศูนย์ เก้าห้าเจ็ด แอดก็เริ่มเสียงเปลี่ยนแล้วเนาะจ้ะอยู่แต่ในห้องแอร์หลายก็เสียง คอก็เริ่มแหบแล้ว ฮานอย มัดรวมสี่น้อยเนาะจ้ะเพื่อมีผู้มักเอาไปเล่นเฉพาะกิจเนาะแอดก็เลยให้เป็นสี่เลยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อมีผู้มักผู้ชอบ นี่ก็จะให้เป็นเด่น แปดสี่ศูนย์ ฟันศูนย์นะจ๊ะเนาะฟันศูนย์ รูดวิ่งสี่กับแปด ว่าตัวเด่นเท่ามีตัวใดแน่เนาะจ๊ะเนาะ เด่นแปด แปดหนึ่ง แปดแปดแปดเก้า สี่ สี่สี่สี่ห้า สี่แปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด เบิ่งว่าศูนย์จิมาอีกบ่เนาะจ้ะเนาะ แต่คิดว่าจะมาแต่ก็บ่แน่เนาะจ้ะเนาะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะเป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะ ไปกลับเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้เนาะจ้ะเนาะ ว่าชอบตัวไหน รู้สึกว่ารอบนี้จะมักเบิ่นจะมาเบิ่นบ่เนาะ ก็ศูนย์เจ็ด มีตัวมักตัวชอบคือกันก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะบ่มักก็ผ่านแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้ในนี้ก็มาจับในตารางวันใดเนาะจ้ะหรือว่าจะเอาตัวเด่นมาเล่นกับตารางวันเนาะจ้ะจับใส่กันก็ได้เนาะจ้ะลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะผู้ใดสินำไปรูดไปวิ่งก็ได้เนาะจ้ะคือรอบวันที่ยี่สิบแปดนี่ก็เข้า เจ็ดสี่หาเลยเนาะจ้ะเนาะผู้ใดไปรูดไปวิ่งก็ได้คือกันเนาะจ้ะแล้วแต่ความมักความชอบเนาะจ้ะพิจารณาเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดนะเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะจ้าสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะจ้าพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ